心から頭みなぎってゆくなんだか背中に今花が生えたならば暗闇からおさらば。
เอาเราก็ต้องสวัสดีน้องทุกคนอีกครั้งนึงนะ วันนี้ก็เป็นวันดีที่แม้แต่พี่ก็ไม่เคยคิดว่า War Thunder จะมาได้ไกลขนาดนี้ เพราะวันนี้เราอยู่กันกับเจ้า Eurofighter Typhoon นั่นเอง Eurofighter Typhoon เป็นเครื่องบินขับไล่หลายบทบาทที่ใช้ปีกแบบเดลต้าขนาดเครื่องยนต์คู่ ซึ่งสามารถบินได้ด้วยความเร็วเหนือเสียง โดยเดิมทีไทฟูนถูกออกแบบมาเพื่อใช้ในการครองอากาศ เครื่องบินนี้ผลิตโดยกลุ่มบริษัทร่วมระหว่าง Airbus บี เอ อี System และ Leonardo ที่ดำเนินการส่วนใหญ่ของโครงการผ่านบริษัทโฮลดิ้งร่วมสำนักงานโครงการบริหาร Eurofighter และ Tornado ซึ่งเป็นตัวแทนของสหราชอาณาจักร เยอรมนี อิตาลี และสเปน เขาเป็นผู้จัดการโครงการและเป็นลูกค้าหลักของเครื่องบินรุ่นนี้ การพัฒนาเครื่องบินนั้นเริ่มต้นขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ผ่านโครงการเครื่องบินขับไล่ยุโรปในอนาคต หรือ Future European Fighter Aircraft Program ซึ่งเป็นการร่วมมือระหว่างสหราชอาณาจักร เยอรมนี ฝรั่งเศส อิตาลี และสเปน ก่อนหน้านี้เยอรมนี อิตาลี และสหราชอาณาจักรได้พัฒนาเครื่องบินรบพานาเวียทอร์นาโดร่วมกัน และเขาต้องการทำโครงการใหม่ร่วมกันกับประเทศในสหภาพยุโรปเพิ่มเติม แต่ว่ามีปัญหาด้านการออกแบบและข้อกำหนดของการใช้งาน ทำให้ฝรั่งเศสตัดสินใจออกไปพัฒนาเครื่องบิน Dassault Rafale ของตัวเอง เครื่องบินต้นแบบแรกของโครงการ British Aerospace อี เอ พี ได้ทำการบินครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก และต้นแบบของ Eurofighter ก็ได้ขึ้นบินครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ชื่อไทฟูนนั้นถูกเลือกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด และเริ่มมีการลงนามสัญญาผลิตเครื่องบินในปีเดียวกัน แต่ว่าการสิ้นสุดอย่างกระทันหันของสงครามเย็นทำให้ความต้องการของเครื่องบินขับไล่ในยุโรปลดลง และเกิดการถกเถียงเกี่ยวกับต้นทุนและการแบ่งการทำงาน ซึ่งทำให้การพัฒนาเครื่องบินไทฟูนนั้นใช้เวลานานขึ้นไปอีก มันได้เริ่มเข้าประจำการในปี สองพันสาม และปัจจุบันใช้งานโดยกองทัพอากาศของหลายๆประเทศ ทำให้มียอดสั่งซื้อรวมกันทั้งหมด หกร้อยแปดสิบ เครื่องในเดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบสาม Eurofighter Typhoon เป็นเครื่องบินที่มีความคล่องตัวสูง ถูกออกแบบมาให้มีประสิทธิภาพในการต่อสู้แบบ dogfight ไทฟูนรุ่นใหม่ๆนั้นได้รับการพัฒนาให้มีความสามารถในการทำภารกิจโจมตีทางอากาศสู่พื้น และสามารถใช้อาวุธและอุปกรณ์ที่หลากหลายได้มากขึ้น เช่น ขีปนาวุธ Storm Shadow และ Brimstone โหชื่อเท่มากเลย ไทฟูนมีการใช้งานจริงในการรบครั้งแรกในปี สองพันสิบเอ็ด ระหว่างการแทรกแซงทางทหารในลิเบีย โดยกองทัพอากาศสหราชอาณาจักร อาร์ เอ เอฟ และกองทัพอากาศอิตาลี ทำภารกิจสอดแนมทางอากาศและโจมตีเป้าหมายบนพื้นดิน นอกจากนี้ไทฟูนยังเป็นผู้รับผิดชอบหลักในการป้องกันภัยทางอากาศสำหรับประเทศลูกค้าส่วนใหญ่ สำหรับใน War Thunder เนี่ยนะ มันก็ยังเป็นเครื่องบิน Gen สี่จุดห้า ที่พี่คิดว่ามันเท่มากๆเลย และมันก็ยังมีสเปคที่ดีอีกด้วย งั้นวันนี้เราก็เข้าไปดูพร้อมกันเลยดีกว่า
ระวังเจอเครื่อง ไอ สิบห้านะเทิร์นไม่ทันนะ
แล้วจะเดินทำเหี้ยอะไร
คนเลเซอร์สวย
มาละไป
โอเคโอเคแล้ว
ไปเอามาเอาลีก่อน
เราเจอเราเจอ
เหมือนจะน็อตเหมือนจะน็อต
ผมรับ
บล็อกที
ใช่น็อตมันน็อตหลุดไปแล้วใหญ่
ผมก็เออละ
อ้าวเอ้ยเจอกลับกลับมาเจอกลับมาเจอว่ะ
บินเตี้ยบินเตี้ยเพลงปีกเอ็มไนเลย
ไม่เจอเจอเครื่องดำเจอเครื่องดำ
ไม้สอง
เครื่องดำเครื่องดำมีอะไร
โอเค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 
มันไม่ยิงจรวดนะ
ฟ็อกทีเอฟ สิบห้า
ใช่ไม่ยิงจรวดมันยิงจรวด
ตรงนี้ด้วยสิบสี่สิบสี่สิบสี่โลเห็นไหม
เก็บ
เห็นละเห็นละเห็นละ
สามตัวแล้ว
เห็นละเห็นละ
สิบห้าโลสิบห้าโล เฮ้ยเอสเอ็ม จะได้เอาปะ
ยิงไปแล้วยิงไปแล้ว
งั้นเอาสิบห้าผมอะ
เอาไปไปไป
บล็อกที่
ฟ็อกทูสวยได้นะคุณ
ยิงไปละ
เพลง missile missile missile
กูก็ได้
โดน
เทิร์น
สักกระดูดตัวสิบห้าได้ตัวสิบห้าสิบห้าไฟไหม้ ไม่ตายเห
ชน
เอ้า
รอ
กูว่า กูว่าชนไอ้
ไอ้เหี้ยผม
กำลังจะพูดเลยว่าเมื่อกี้กำลังจะพูดเลย
อีกแล้วอ่ะเปิดอย่างนี้อีกแล้ว
ตายซะไอ้เหี้ย
ตีฐานเกิดเราคน
ปาละหนึ่งลูก ทำไมไม่มองเพื่อนวะเฮ้ยมึงไม่มอง
ที่เนี่ย
เจ สิบ ทำไม
ท่าบินโปรแกรม
เฮ้ยคุณกายมันไม่มอง เจ สิบ ไอ้เหี้ยเออกลับมาละไปลูกนึงไป
ถ้าบินท่าแบบเนี้ย
เอาไป
มันเวอยู่ไหนวะ
เอาเอา
สามสี่
ไป <laughs> มึงโดนพวกกูแหละ
ง่ายโดนไมก้าก่อนเลย
โอ้ชา ไอ้เหี้ยแม่ง เหี้ยอะไรไม่รู้มันตามผมอยู่เนี่ยมันเนี่ย
เนี่ย ไม่ได้เลยอ่ะตอนนี้ไม่ได้เลย
โดนตั้งนานแล้วเนี่ย
ไม่ได้เหมือนกัน
มันเป็นจังหวะ
แต่ก็เราเราก็ยังรอดกลับไปใช้บำนาญนะ
โอ้โหวะ
โอเค
อ้าว ผมผมได้ผลงานนะ
ว้ายเหี้ย
อะไรกันสองคนนั้น
มาละ
มันไอ้เหี้ยมัน
สิบห้าสิบโล
มัน เสิร์ชไออาร์
สิบสิบหกหรือสิบหก
ฟอกที ฟอกที
พี่เข้า
สิบสี่
เครื่องบังคับทางขวาเสียหาย
พี่เข้า
เรดาร์ผมพัง
สิบหก เทิร์น
ฟอกทู
ไม่โดน
เอ้ยผมสกัดกั้นให้หมดแล้ว
ฟอกที
ไป
ยิงมาแล้วยิงมาแล้ว
อุ๊ย ลังเลอยู่ไม่ใช่ลังเลหรอก ปรับอูดไม่ทัน
เราฟาวข้างหน้าไกล
ฮะ
เนี่ย
ฮะ
คุ้มกันด้วยนะ
ผมทำอะไรไม่ได้
เฮ้ยคุณเจไดนี่หว่า
ผมทำอะไรไม่ได้
ผมไม่ไม่ผมผมไม่ใช่ fighter ผมไม่ใช่ fighter โอ้ย มีอาปาเช่ไม่ได้ละเออพี่หางเสือพัง
ออโต้ ออโต้ออโต้ตาย
หางเสือพังต้องกลับละบายทุกคน
ก็ต้องมาดิ
สู้
โต้ไอ้เหี้ยตายซะ
ยังไม่ตายด้วยว่ะ
ยิงระเบ้าที
คิดเข้า ไม่ตาย
ไม่ได้เอา
โดนกูแน่
ไม่เห็นเอแล้วอะ
ๆเอ้ยมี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 มันยิงผม ผ่านเกิดเลยอ่ะมันยิงผมแบบเจ็บหนักเลย
ผมยิงแล้วนะออโต้อะออโต้ตายแล้วนะ
เอาตายแล้วโอเคโอเคน่าจะใช่
ผม ตายไหมไม่ สวยคุณต้น
ใช่ไหมใช่ไหม
ไม่ติดใช่ไหมนั่นน่ะ
มึงจะดูไอ้เหี้ยมึงจะดู ถ้าเล่นอย่างเงี้ยผมชอบมาวลิกมากกว่าว่ะ
มาบอลลิงมันไอ้นี่ไฟประกอบ
เออไฟฟอกก็ครับ
ถ้าเล่นเกมกูชอบ เค สามเก้า มากกว่า
เฮ้ย Somebody help me
คิดเขาไม่ตาย
เกิดได้แล้ว มาโอ้คุณต้น
โอ้คิดเขาไม่ตายเฮียซิด
โดนหนึ่งโดนสอง
แตกปะ
สวย
เปิดแล้วใช่ไหม
เวลายิงล่วงแล้ว
มี เอฟ ห้า มี เอฟ ห้า
ไม่มีพลาดแล้ว
อยู่ไหนนะ เอฟ ห้า เจอละ ล็อก
อืมโอเค เห็นละ
มี เอ